คลาย คลายดึงความสับสนหนทาง เส้นทางเดิน เพลงใหม่พี่ตูนมาแล้ว รู้กันยัง เวลาเท่านั้น ใคร ใครดึงคนสับสนหนทาง เส้นทางเดินวันนี้ไม่มีใครคอยชี้ ว่าดีร้าย หากเป็นใครที่คอยตัดสิน ทุ่มลงไปหมดแล้วทุกสิ่ง ฟ้าคอยพิสูจน์ฉันชั่วข้ามคืนเปลี่ยนผัน จนไม่ท้อ เดี๋ยวต้องไปแกะฮะไปเจอกันเต็มเพลง เพลงพี่ตูน bodyslam เวลาเท่านั้นนะแต่ถ้าไลค์เยอะๆจะอัดมาทั้งคลิปทั้งเพลงให้ฟัง สุดยอดรักพี่ตูนกินแล้วภาคภูมิใจ พี่ตูนทำได้อาแอดภูมิใจจังเลย แฮ่มันก็ส่งยาวอีกแล้ว จะเครียดทำไม เขาทำเพลงมาก็ฟังกันก็แค่นั้นเอง เพลงสนุกก็สนุก ลองอะไรก็ลองกันไปลองไม่ได้ก็นั่งฟังจะเครียดทำไมใช่ไหม โอเคแล้วยังเก็บแล้วนะเก็บแล้วเก็บแล้วไปดีกว่า อยากทำส้มเต็งอะไรอาบน้ำก็ไม่ได้อาบน้ำ อาจเป็นใครที่คอยตัดสิน